สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันใน L and Tam Story นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาขี่สกูตเตอร์กันค่ะ พอมาถึงที่ร้านก็จะมีความอนอัวกันบ้างเล็กน้อยนะคะทุกคน ในขณะที่เด็กๆกำลังเดินชมสวนอยู่นะคะ อีแม่ก็สอบถามราคารถให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาทำการเลือกรถนะคะทุกคน พี่พนักงานเขาก็แนะนำดีมากเลยค่ะ เขาก็จะสอนวิธีการขับรถนะคะ ตอนแรกก็กล้าๆกลัวๆนะคะ แรกๆบอกว่าไม่เอาไม่เอาแม่ไม่เอาหนูกลัวหนูกลัวหนูไม่กล้านะคะ ไม่กล้าขับเลย พี่เชอแตมและน้องมีแอลยืนยันบอกว่าไม่เอาเลยค่ะ พี่พนักงานเขาก็ใจดีนะคะ ทุกคน เขาบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่สอนให้เองไม่ต้องกลัวนะ พี่พนักงานเขาก็อธิบายจนเด็กๆเกิดความมั่นใจและสนุกสนาน ทุกคนคะ ตอนแรกนางบอกไม่กล้าไม่เอาไม่กล้าไม่เอาไม่ขับกลัว ตอนนี้นะคะทุกคนจะบอกว่านางกำลังเริ่มจะสนุกค่ะทุกคน ดูจากสีหน้าและท่าทางแล้ว สนุกจนแม่ต้องวิ่งตามเลยค่ะ ทุกคนคะจะบอกว่าสวนของเขานะคะ คือจัดได้แบบว่าสวยงามมาก แบบเป็นธรรมชาติมีอุโมงค์นะคะ อุโมงค์ดอกไม้เขาแบบมีระย้าลงมา และที่สำคัญสีม่วงเป็นสีโปรดของพี่เชแตมเลยจ้า มีต้นดอกซากุระสีขาวด้วยนะคะทุกคน มีมุมตุ๊กตาปูนไว้สำหรับถ่ายรูปได้ด้วยนะคะ คือภายในร้านของเขามีทั้งมุมถ่ายรูป มีทั้งสนามขับรถสกูตเตอร์ ถึงแม้จะไม่ใช่ร้านใหญ่โต มีพื้นที่เยอะ แต่ก็เรียกได้ว่าเป็นสถานที่ที่ทำให้เด็กๆเกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินได้ดีทีเดียว พี่ชแตมกับน้องมีแอลก็จะพาทุกคนชมสวนกันนะคะ ตามพี่ชแตมกับน้องมีแอลมาเลยค่ะ ตลอดเส้นทางการขับรถสกูตเตอร์ไฟฟ้าของเราก็จะมีลูกศรนะคะ เราก็ขับรถไปตามลูกศรนะคะ เขาให้เลี้ยวซ้ายเราก็เลี้ยวซ้ายนะคะ เอาชนโครมนะคะ เอาละค่ะ เราจะพาทุกคนมาลอดอุโมงค์ดอกไม้สีม่วงกันนะคะ อุโมงค์ดอกไม้สวยงามมากนะคะ เป็นระย้าลงมานะคะ มีสีม่วงสดใสมากค่ะทุกคน เอาละค่ะ ติดติดติดนิดนึงค่ะอ่ะเลี้ยวค่ะ เลี้ยวโค้งนะคะ ไปค่ะ ไปค่ะ ดูสิครับ น้องมีแอลก็ชมสวนไปเรื่อยๆค่ะทุกคน มือนี่ก็อยู่ไม่นิ่งนะคะ ชี้ไปชมนกชมไม้นะคะ ยื่นไปจับต้นไม้ใบหญ้า มีความสุขมากเลยค่ะ ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นกิจกรรมที่พี่เชแตมและน้องมีแอลได้ทำร่วมกัน และก็มีความสุขมากนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนขับรถออกจากสวนเพื่อไปชมบรรยากาศภายในห้างนะคะ จะพูดอยู่ใหญ่ไปกันเลย let's go let's go เนื่องจากร้านตั้งอยู่ในห้างพื้นที่จำกัด เพราะฉะนั้นเราก็จะขับรถตามเส้นลูกศรสีเหลืองไปนะคะ อีแม่ก็คอยให้กำลังใจอยู่ไม่ห่างโบกไม้โบกมือวิ่งตามสิคะ คนที่เห็นจะสนุกกว่าลูก ก็อีแม่คนสวยนี่แหละค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่เราทำกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาถ่ายรูปกันต่อนะคะ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกหนูด้วยนะคะ ใครที่อยากให้พี่มีแอลและน้องเชอแตมทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้พี่เชอแตมและน้องมีแอลขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย